เมื่อวานโบกรถได้ทิปจักบาท
ได้500 ครับ
อุ้ยโบกรถร้านจอนนี่แซ่บได้ทิปจักบาทนะ
500กว่าบาทครับ
อุ้ย
ลูกค้าก็ใจดีด้วยขอบคุณหลายๆเลยลูกค้าที่
โบกรถ
เมตตา
พนักงานรับรถผมนะครับ
ไอ้หู
ร้านผมไม่ธรรมดานะครับ
ครับครับ ครับครับครับ
ไม่ธรรมดานะครับ เขาจะลงนายกด้วยมีเงินที่ตั้งงบไว้
10 ล้านครับ
10 ล้านบาท
ครับ
และแจ้งกับทางผมมาว่าวันนี้ขอเข้างานสายเพราะจะไปดาวน์รถ
ครับ
แต่วันนี้
สีบ่ได้ครับ
ไม่
สี
ได้สีไม่ตรงกัน
ครับ สีบ่ตรงครับ
ก็เลยต้องได้เดินมา
ครับ จะได้ล่องรถคิวกันทะลักครับขาบักโดนเลยต้องโทรหาลูกพี่นี่แหละครับ
ลงรถคิวกันตลอด
เพราะว่ารถคิวกันทะลักนี่อ้าย
เวลาเข้างานคือ4 โมงเย็นตอนนี้จะทุ่มหนึ่งแล้ว
วันนี้อ้ายหาเงินไปเลยครับผมเอาเงินนะมื้อนี้คือรถอ้ายจนว่าได้อ้ายอยู่ร้านมาเนาะคือว่า ไม่ไปคุยน้ำผมมานะครับ มีแต่คนเบื่อผมได้ไปง่ายสามีร้านนี่แม่เจ้านี่เบาน้ำผมผู้เดียว โอ้ยเงียบแห้งผมสิเศร้าเว้าได้บัดนี้คันผมว่าเว้าจะเครียดให้ผมเด้อ
สวัสดีครับพี่น้องครับดูดิครับตอนนี้เวลาจะทุ่มหนึ่งแล้ว เพิ่งมาเข้างานครับ
เอาแกงมาฝากครับ ไง ครับไอ้
หูจักเวลาไม่ล่าเห็นงานอยู่บ่ดิ
หูอยู่ครับมาบ่ท่านครับ
ก็ว่าใกล้ๆฮะ
ขอโทษได้หลายครับ FC ครับมื้อนี้ รถตะเวนได้ย่างเด้อครับมื้อนี้ลงรถคิวแล้วเงินเบิดผมไปซื้อบักแตงน้ำแหน่มาฝากอ้ายครับขนมนี่ครับอ้ายฝากเอาขนมมาฝากน้ำครับ ขนมกับน้ำครับ มาให้อ้ายครับ
เอาไว้เอามวยกินเลย
บ่เอาบ่
บอกเวลาของงานว่าจะเกินบ่าย
แตงเลย ครับครับ
3 4 โมงแรง
ครับ
ทุ่มหนึ่งแล้วยังบ่โพอยู่
ว่ารถแม่ไปจองไว้ผมบ่เอาวันนี้ก็เลยเขามือไม้ก็เจ้าสิบ่สิเอามาไว้ร้าน
เอาคือจังว่าสิซื้อรถเก๋งมาเห็นงาน
กะสิซื้อนี่แหละครับจองมาสีมาได้ครับ
อ๋อสีบ่ได้
ผมต้องเอาสีน้ำเงินครับก็จะเข้ากับฉลก
อ๋ออยากได้สีน้ำเงินจะ
ครับ
โอ้ คือโทรมาหาผมบอกว่าลูกพี่ครับผมลานะครับผมจะไปเอารถเก๋งจะออกรถเก๋งอ่ะ
ครับ ตอนนี้มันบ่มีสีน้ำเงินครับเพราะว่าฉลกผมมันถือกับสีน้ำเงินครับ
โอ
วันเกิดผ้มนะครับ
ของยี่ห้อหยัง
เอาอยากได้ของมันโตโยต้ามันก็ทนนะครับ
บอกบริษัทเลย
อยากได้โตโยต้านะครับอันเอา
สีน้ำเงิน
อยากได้แอมผาดกับลูกพี่หน้าสีน้ำเงินครับมีป่ะครับ
สีน้ำเงิน
ครับอยากได้แอมผาดกับลูกพี่
อ๋อก็เลย
แอมผาดกับลูกพี่แต่เป็นสีน้ำเงินมีป่ะครับ เอาลูกพี่สีขาวป่ะ
คือจะ
ผมจะเอาสีน้ำเงินครับบ่มีป่ะครับ
เบิ่งเขาบอกคำจ่ามันก็ล้วงไปเลยตลอดรวย
เอาโตโยต้ากันนะครับยารีดก็ได้ครับ
โทรมาหาผมตอนเที่ยงบอกว่าลูกพี่ครับสีเขาสายหน่อยนะครับผมจะไปดาวรถเก๋ง
ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะเอาขับรถเก๋งมาทำงาน
ตอนนี้ถามว่าจะดาวเท่าไหร่ครับดาวสิพันเอาดอกที่งานเห็นเหรอครับ
นะ
ดาวก่อนก็ได้ประหยัดเงินสิลงอบตนายกอยู่ครับ การซื้อสดประหยัดเงินเบิดครับ
เฮ้ยไกลๆนะมันเสียงดังมั้งยังไม่
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาแล้วนะครับ เสี่ยใหญ่ใจสปอร์ตมอเตอร์เวย์เวลาเข้างานคือ4 โมงเย็นตอนนี้จะทุ่มหนึ่งแล้ว
วันนี้อ้ายหาเงินไปเลยครับผมเอาเงินนะมื้อนี้เป็นงานอ้ายฟรีมื้อนี้ครับตอน7 โมงชั่วโมงหนึ่งสองสามสี่ชั่วโมง
เสียงสิบ่เข้า
เอ้ย4 ชั่วโมงผมให้อ้ายฟรีครับมื้อนี้ ผมตอบผมทดใช้ความผิดผมครับมื้อนี้
สาเหตุที่มาสายเพราะ
แม่ผมไปจองรถให้แล้วก็สีมาตรงครับ
อ๋อสีไม่ตรงโฉลก
ครับผมต้องสีน้ำเงินครับ
อ๋อต้องได้สีน้ำเงิน
ผมลูกพ่อสุดโตแม่ปทุมมาเนี่ย นั่นเกิดผมมันต้องสีน้ำเงินครับ
อ๋อก็เลยไม่ได้รถ
ครับเลยว่าได้รถมือไม่ค่อยเสียมาให้ครับ
อ๋อ
ครับบัดนี้อยากรู้ว่าดาวเท่าไหร่เนาะครับบัดนี้ผมว่าเอาดอกว่า
ไปถามโชว์รูมเขาที่ล่ะ
บอกครับ คันซื้อสดกับเงินมันก็สิบ่พอแล้วมันก็ลงนายกอยู่ครับ
อ๋อสีลงนายกอยู่เนาะ
เงินก็ไปกองนายกอยู่ที่ครับเดี๋ยวนี้คันบ่ได้นายกก็จนลงแน่อยู่ที่ครับอ้าย
แน่เนาะ
ครับ10 ล้านพุ่นเนาะ
10 ล้านพุ่นเนาะ
ไปแจกชาวบ้านคันบ่ได้ก็ถือว่าเอ้าทำบุญแจกชาวบ้านไปเนาะครับพุ่นละ 2,000 3,000 เนาะคิดว่าได้ล่ะ เขาสิว่าน้ำเฮาบ่ล่ะเขาว่าเขาทำบุญ
ทำบุญกับคนไทยบ้านคนละ 3,000 จำนวนเงิน10
ครับ
ล้านนี่จะลงนายก
ครับจะลงนายกครับ
นี่คือพนักงานรับรถผมนะครับร้านผมไม่ธรรมดานะครับ
ครับ
ไม่ธรรมดานะครับ เขาจะลงนายกด้วยมีเงินที่ตั้งงบไว้
10 ล้านครับ
10 ล้านบาทและแจ้งกับทางผมมาว่าวันนี้ขอเข้างานสายเพราะจะไปดาวน์รถ
ครับ
แต่วันนี้
สีบ่ได้ครับ
ไม่ได้สีไม่ตรงกัน
สีบ่ตรงครับ
ก็เลยต้องได้เดินมา
ครับ จะได้ล่องรถคิวกันทะลักครับพาผมโดนก็ต้องโทรหาลูกพี่นี่แหละครับ
ลงรถคิวกัน
เพราะว่ารถคิวกันทะลักนี่อ้าย มือหนึ่งมันมีประมาณ 3-4 คันนึงครับเพราะว่าคนบ่ค่อยขึ้นครับกูมือนี่เขามีแต่ส่วนตัวหลายเนาะครับเนาะ ตอนนี้การธุรกิจเดินรถมันก็ลำบากเขาผมก็บอกเขาฟังอยู่ฝากบอกอาจารย์นี่เด้อเขาว่าไอ้เดินรถกูมือนี่คนหน่อยบ่ได้บ่คุ้มค่าน้ำมันบ่คุ้มค่าเที่ยวขาเที่ยวเขาก็เลยต้องลดเที่ยวลงครับครับเขาฝากอาจารย์นี่มาอยู่ฝากปัญหามาอยู่ตรงก็เลยฝากต่ออาจารย์นี่ไปแต่เป็นมันเป็นกระบอกเสียงจังหน่อย
เฮ็ดสีผมมาใหม่บ่
เนียนครับ
โอ้ยไปเฮ็ดอยู่ไสล่ะพี่
เฮ็ดที่น้ำลานหน้าผมครับนาล่ำครับ นาล่ำซาลอนครับ
ลำซาลอน
เป็นช่างประจำตัวผมเลยครับ
โอ้ยเฮ็ดสีทองเลย
สีทองครับ
โอ้ย
เพื่อออกรถใหม่โดยเฉพาะครับ
เพื่อออกรถใหม่โดยเฉพาะเลย
ครับเพื่อมาเฮ็ดงานไอ้เจ้านี่โดยเฉพาะเลยนี่
เพิ่นให้เพิ่นเอาน้ำจักบาท
200ครับ
200เมื่อวานโบกรถได้ทิปจักบาท
ได้500ครับ
อุ้ยโบกรถร้านจอนนี่แซ่บได้ทิปจักบาทนะ
500ก็บาทครับ
อุ้ยโบกรถ
ลูกค้าก็ใจดีด้วยขอบคุณหลายๆเลยลูกค้าที่ เมตตา ศิลปินคนน้อยๆเอาสิทธิ์ลงอบตเนาะนายกว่าที่นายกคนต่อไปด้วยครับน้อยๆครับบ่ละไงดอก ทำบุญน้อยๆครับอ้าย <laughs> ผมเลยคือรถอ้ายจนว่าได้อ้ายอยู่ร้านบ่น้อคือว่า ไม่ไปคุยน้ำผมมานะครับ มีแต่คนเบื่อผมได้ไปง่ายสามีในร้านนี่ไอ้เจ้านี่เบาน้ำผมผู้เดียว โอ้ยเงียบแห้งผมสิเศร้าเว้าได้บัดนี้คันผมว่าเว้าจะเครียดให้ผมเด้อ ไอ้ลูกน้องทั้งหลายผมสิเฉยได้บัดนี้ว่าโอ้ยมันจะเว้ไปเครียดหยังมาน้อมันสิว่าล่ะที่บอกฝากไว้นะครับ
โทรศัพท์มันเนี่ยครับมีหน้าที่แค่โทรหาแต่ลูกพี่จอนนี่เลย
ไอ้นี่ครับ
โทรหาดิมึงโทรหากูบัดมือมาดิแบตกูเลยเบิดย้อนมึงโทรหานี่ล่ะ
นี่ที่ ผม ไอ้ผมทายทีมาให้ไอ้เบิ้งอยู่นี่
แน่ว่ามาอีกว่าอีกว่าอีก
นี่ที่ผมนี่ ที่ผมนี่ผมทายมาให้ไอ้เบิ้งอยู่ท่าไหร่
เสียหยังนี่ทายไม่เบิ่งเห็นหยัง
ทายมาให้เบิ้งว่าผมมีที่อีหลีบ่ได้ตัวครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ FC เบิ่งก่อนก็ได้ นี่ครับ
เบอร์โทรเบอร์หยังกันนะบอก FC ไป
เดี๋ยว061 62 061 707 15 88 98 89วะ98นี่แหละครับ ยังบ่ทันแม่นอยู่ครับโอ้ยเฮีย โอ้ยเกิดมาต้องเว่มันลำบากเด้อครับเด้อจะมาเกิดเป็นผมเด้อ ที่ไอ้ที่นี่ครับนี่
โทรมาบางเตียง
ไอ้
ลูกพี่ครับผมขอของงานสาย ผมจะไปดาวรถเก๋งเหรอ
นี่ที่ผมมาสิขายนี่ครับ
อ้าวมึงยังบอกยังก็บอกเอา
นี่ครับที่เซฟตี้ครับนี่บ่ได้ตัวครับเรื่องจริงครับนี่นะครับนี่
เออ อ่า
ติดหน้าทางครับนี่สาผมครับนี่ผมนี่ถมสานี่ทางเขาเถียงครับนี่
อ่า อ่า
นี่ครับนี่หน้าทางดำมีหลีครับบ่ได้ตัวนี่ครับ
อ่า
นี่ครับนี่มีเถียงพร้อมครับนี่
อ่าเอาโอเค
นี่ครับนี่ประกาศขายไอ้นี่ นี่เด้โฉนดที่ดินนี่ไอ้นี่บ่ได้นี่ครับนี่ที่นี่ครับนี่
อ่า อ่า
นี่ครับนี่แหละครับ
อ่า ขายจักบาทวะ
มันตกรายละ3 ล้านครับนี่
โอ้แพงเหรอวะเอาจัก200,000เนี่ยบอกกูซื้อตอนนี้เลย
ไอ้มีที่มันจะขายอยู่บ้านผมอยู่นี่ครับนี่
เอาละ มึงเอาที่เราเรื่องเนี่ย ตกลงมึงสิเอาเรื่องยังกับกูเลยนี่
เอาเรื่องที่ก่อนไอ้
เอาสิไปเฮ็ดงานไปทำเขาประจำการกินข้าวมายัง
ครับ ผมกินมาละแม่ห่อให้มานำให้อยู่ครับให้แม่ห่อมานำอยู่ครับ
อ๋อมาแล้วเมื่อคืนมึงนอนนี่แม่นบ่
แม่นครับ
แล้วมึงสั่งปัญหายังอยู่บ่
ผมบ่ได้ไปไหนครับผมแค่พูดเอาผ้าห่มมาให้ผม
ลูกค้ามาไปไปแล้ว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  เบิ่งครับเบิ่งครับเบิ่งว่าสิรับลูกค้า เอาแล่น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  เออ พ่อได้หัวน้ำมันพี่น้องโทรมาหาผมเบิดมือว่าสิไปดาวรถ นะครับว่าสิไปดาวรถไอ้ครับผมเข้างานสายเลยครับมื้อนี้ผมสิไปดาวรถมาซั่นโอเคเอ้ยกูนั่งนำนี่เด้อ โทรมาว่าลูกพี่ผมย่างอยู่ตลาดวารินอีกประมาณกิโลนึงเนื้อฮอดร้านชิโตนศาสตร์ก็เลยลูกน้องครับมอไซค์ไปหับมา โอ้ยแต่ละมือแต่ละเว้นกูก็ต้องมาพอคนแนวนี้เนาะนี่เนาะ เรื่องกับตาชิโตนเนี่ยพี่น้องโมเมนต์อย่างนี้ ขันบ่นั่น กะโทรหากับเขามาอยู่แหละรูซุมือ มันก็เขามากวนมาน่ะนี่ก็เลยให้รับเหตุงานแต่พ่อเนี่ยมันมีรายได้เมื่อวานได้ทิป500โทรบอกผมเบิดคืน ตี 2ก็บ่แล้วลูกพี่ผมได้ทิป500ผมได้ทิป500ว่าซั่น มอเตอร์เวย์นี่นะครับของแท้เขา ซื้อรถบ่ถืกโฉลกว่าซั่น ต้องสีน้ำเงินอย่างเดียว ฝากไปถึงศูนย์โตโยต้าเด้อ ต้องเฮ็ดสีน้ำเงินให้บักมอเตอร์เวย์เด้อ มันบอกว่าต้องสีน้ำเงินอย่างเดียวว่าซั่นมันว่า นะครับ <laughs> พี่น้องครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปรับลูกค้าเขารถตู้เขาอีกแล้ว โอเคครับ สวัสดีครับ